สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางมาหาคุณพ่อหยึง ประจำงวดวันที่1กันยายนพศ2565คุณพ่อหยึงเพิ่นก็ฝันดีค่ะท่านผู้ชม ฝันเห็นผีลูกชาย อ้อมมากับหมู่มาอ้อมบ้านอ้อมเฮือนไว้ มาขอส่วนบุญ สิเฮ็ดบุญข้าวสากคุณพ่อหยึงว่าใกล้ๆสิเฮ็ดบุญข้าวสาก ผีลูกชายก็เลยมาขอส่วนบุญเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มาบอกเลข มาฮ้องบอกเลขผีลูกชายนี่ก็บ่ได้มาบอกเลขนานแล้วค่ะท่านผู้ชม แต่ว่างวดนี้ งวดวันที่1กันยายน65นี่ผีลูกชายมาหา มาฮ้องบอกเลขสองโตว สิเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดก็ไปฟังกับคุณพ่อหยึงพร้อมๆกันค่ะ คุณพ่อหยึงก็นั่งถ่ายอยู่ในแคร่แล้วค่ะท่านผู้ชม ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ให้ทองมีสามดาวนำเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังกับคุณพ่อหยึงพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพ่อหยึงสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เนาะโอ้เว้าสู่ FC ฟังแหน่คุณพ่อเป็นจังไดเรื่องราวคือเป็นตาสยองขนหัวลุกคักแท้
<laughs> โอ้ยฝันกับฝันเห็นผีมาอ้อมเฮือนอ้อมซ่านนะ ลูกล่ะเพิ่นพาหมู่มาอ้อมเฮือนอยู่นะ
โอ้ยมาอ้อมเรือนเลย
มาอ้อมเฮือนเด้อมันใกล้สิฮอด บุญข้าวสากอะนะ
ครับครับครับ
<laughs> เขาก็สิมาเอาของเส้นของบายนี่ละของ ไปวัดไปว่านี่ละเฮ็ดเคยเฮ็ดซุปีนะบุญข้าวสาก
ครับครับโอ
เฮ็ดน้ำผีน้ำสางนี่ล่ะ
้ ครับ
เฮ็ดให้ผีให้สางกินนี่นะ
อืมครับ
บุญข้าวสาก
ครับครับ อืมบุญข้าวสากเนาะ
บุญข้าวสากก็บุญข้าวสาก
มาอ้อมเรือนไว้เลยติบ่คุณพ่อ
อ้อมเฮือนอยู่
มา โอ้ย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 เสี่ยวมาหาล่ะครับท่านผู้ชมเสี่ยวมาหา อันสวัสดีครับพ่องัวสวัสดีครับ ครับผมนั่งเชิญนั่งเชิญนั่งก่อนนั่งก่อนเดี๋ยวอันมาแล้วครับพ่องัวเสี่ยวเพิ่นมาเล่นนำกัน <laughs> เนาะครับท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวถามอันคุณพ่อหยังก่อน อัน ว่าจังไดก็ คุณพ่อมาหลายแท้บ่ผี
มาหลายมาอ้อมเฮือนอ้อมหยังอยู่เพิ่นใกล้สิฮอดบุญข้าวสากอะนะเพิ่นก็เลยชวนกันมาเอาติ มาเอาของเส้นของท่านนี่ล่ะ
อืม
มาไปวัดไปว่ามัน
ครับ ครับ
ช่วงนี้ใกล้สิฮอดบุญข้าวสากนะเพิ่นก็มานะ
ครับ โอ
คันฮ้อดมื้อฮอดเว้นเพิ่นก็พุ่นละเพิ่นสิไปเอาอยู่วัดพุ่น
ครับ
บุญข้าวสากนะ
อืมครับครับครับ เพิ่นมาบอกเลขอยู่บ่พ่อหยัง
เพิ่นก็มา อันนี้แล้วมาบอกด้วยแล้วเลข
บอกตัวใดคุณพ่อบอก FC แหน่ มาถ้าเพิ่นมักนำ
เลขเขาก็ว่า93มาแล้ว
93 เว้าขึ้นมาเลยบ่
<laughs> โอ้เพิ่นว่า
โอ้ 93 สามตัวล่ะคุณพ่อ
<laughs> สามตัวบ่มี
บ่มี
บ่
ได้มาดึงขาดึงหยังอยู่บ่
ดึงน่ะสู้นี่บ่ดึงมาอ้อมเฮือนซื่อ
มาอ้อมเฮือนได้ถามกันบ่
ก็บ่ได้ถามเลย
เนี่ยคือบอกเลขได้ซั่นน่ะเพิ่นบอกเลยบ่
เพิ่นก็ เลข93เด้อเพิ่นฮ้องจังซี่
อืม
เพิ่นฮ้องเสียงดังนะคนว่า
โอ้
ดังในหูนะ
โอ้ครับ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 
<laughs>
ดังในหูเนาะ อืม ครับผม อันบาดนี้ จั่งใดต่อคุณพ่อ
มันก็ นอนหลับไปอีกก็ ฝันไปทั่วทิพย์ทั่วแดนมันฝันว่า ไปหน้าไปหยังอะนะ
ครับ
<coughs> ไปหน้าล่ะไปหาไปใส่เบ็ดไป
ครับ
ใส่เบ็ดมันไป ถือกบไป
ครับ
แต่อันนั้นได้กบสามตัวบัดโอ้
ได้ครบสามตัว
<laughs> ใส่เบ็ดได้กบสามตัวห่วยมันเลขมันมาตัวนี้บ่มาตัวอันนั้น ผีมาบอกนี่เนาะลูกมาบอกนี่ตัวนี้ว่า
ครับโอ
มัน้เข้าเป้ากันเลยตัวนี้ว่า
มันเข้าเป้ากันเนาะ
<laughs>
กบกับเก้ากบสามตัวกับสามอยู่แล้วเนาะ
สามอยู่แล้ว
โอ้ใส่เบ็ดกบได้กบสามตัวเข้าเป้าครับผีลูกชายมาบอกเลยเนาะพ่อหยังเนาะ อืม
มันเข้ากันเลยนะ
ครับ ผีอ้ายมาหาบ่ล่ะบาดนี้
บ่ มาอาจสิมานำกันก็บ่ฮู้บ่เห็นนะ
โอ้ อืมอืม
ในความฝันเนาะ
ครับ
เพิ่นสิมาเอาบุญข้าวสากข้าวหยังนำกันละ
อืมแนวผีหลายตัวเนาะ
ผีหลายโต มาเต็มหมดอ้อมเฮือนอ้อมหยังนะ
ครับ
มาหลายโตแฮงนะ
บ้านเลขที่เท่าใดบาดนี้บ้านเลขที่57คือเก่า
57คือเก่าหั่นล่ะบ้านเลขที่มันบ่เปลี่ยนแปลงดอก
ครับผม 57หมู่1เนาะ
หนึ่ง
ครับผมครับผม โอ้ยขอบคุณคุณพ่อยังได้หลายเนาะที่ให้ตัวเลขเด็ดๆ FC กับบ่าวแอมเอาไปเสี่ยงโชคลองเบิ่งแก้มือครับแก้มือ
<laughs>
แก้มืองวดนี้เป็นจังไดคุณพ่อ มั่นใจจังไดบ่
ก็50 50อยู่
50 50อยู่เนาะ
<laughs>
โอ้ครับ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 ขอบคุณคุณพ่อยังได้หลายครับที่ให้ตัวเลขเด็ดๆครับ
แต่ว่าเลขตัวเก่า
หึตัวเก่าตัวไหนก่อนตัวเก่าเออฝันว่าเห็นครูบาเลยเนาะ
ตัวเก่ามัน ตัวนั้นฝันเห็นคุไปงมหอยกับครูบา
ครับ
<laughs>
ไปงมหมอกหอยกับครูบา ตัวไหนคุณพ่อ
มันก็156นี่ละ
156เนาะ
แม่น
ครับผมครับผม 156ไปงมหอยกับครูบาแล้วก็เบิ่งหมอลำสิ่งแน่เนาะ
<laughs> เมืองหมอลำเสียงในพังหนองนะพังห้วย
โอ้ ฟังหวยเลยโอ้ครับเข้าตาแห้งไปงมหอยกับพระนี่
<laughs>
ครับผมเด็กหอยเต็มคุเนาะ
เต็มคู่มาเลยแหละ
อายุครูบาก็45 46บ่
45 46ย่าง
อืมครับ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  ฝันคืนไหนของคุณพ่อคืนวันพระบ่หรือจังได
คืนวันพระ
อืมครับ
มันคืนวันพระ
ครับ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  โอ้ก็ขอบคุณขอบคุณคุณพ่อ แม่หยึงได้หลายครับที่ให้ตัวเลขเด็ดๆ
คุณพ่อหยึงคะ ลูกชายมาหานี่เพิ่นพาหมู่มาหาอ้อมบ้านเลยบ่คะ
อ้อมเฮือนนี่ล่ะมันอยากบุญเขามาเอาข้าวสากข้าวหยังนี่ล่ะมันใกล้สิฮอดมื้อมันล่ะ มื้อเพ็งนี่ล่ะ เดือน 10 เพ็งน่ะบุญข้าวสากใหญ่
อ๋อ เขาเฮ็ดข้าวสากเนาะค่ะเนาะไปวัด
เฮ็ดสากน้ำผีน้ำสางนี่ล่ะน้ำผู้ตายไปนี่ล่ะ
อ๋อเพิ่นมาหาเพิ่นอยากได้ส่วนบุญเนาะค่ะเนาะ
ส่วนบุญส่วนกุศลให้เพิ่น
เพิ่นอยากได้ส่วนบุญแล้วเพิ่นก็ฮ้องบอกเลขเลยบ่คะ
ฮ้องบอกเลข
อ๋อฮ้องบอกเลขออกมาเป็นเลขตัวใดก่อนนะคะ คุณพ่อหยึง
93เพิ่นว่า
9393แล้วผีอ้ายได้มานำอยู่บ่คะ
บ่ มาเลย
ผีอ้ายบ่ได้มาเนาะค่ะเนาะมาแต่ผีลูกชายมาหามาบอกเลขพาหมู่มาอ้อมเฮือนเลยค่ะท่านผู้ชม มาอ้อมเฮือน ตะโกนฮ้องบอกเลข9393แล้วคุณพ่อยังกับฝัน เห็นกบ กบสามโตวไปใส่เบ็ดได้กบสามโตวก็เลขตรงกันค่ะกบกับเก้า 93ก็เอาไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่1กันยายนพศ2565ค่ะสำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวก็ขอบคุณคุณพ่อหยึงหลายๆเนาะค่ะ ที่ให้ข้อมูลดีๆเด็ดๆกับทองมีสามดาวไปฝาก FC ขอบคุณค่ะ คุณพ่อหยึงขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ เดี๋ยวทองมีสามดาวสิจดตัวเลขของคุณพ่อหยึงใส่สมุดให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งค่ะและอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำเด้อค่ะ ไปรับชมกันเลยค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชม เลขของคุณพ่อหยึง พ่อหยึงกับฝันดีค่ะท่านผู้ชม ฝันเห็นผีลูกชายมากับหมู่หลายหลายมาอ้อมเฮือนอ้อมซ่านอยู่ สงสัยสิมาขอบุญข้าวสาก บุญข้าวสากสิฮอดไวๆล่ะคุณพ่อหยึงว่าเฮ็ดบุญให้ผีผู้ล่วงลับที่ตายไปแล้ว เพิ่นก็มาฮ้องบอกเลขคุณพ่อหยึง ผีลูกชายมาฮ้องบอกเลขสองโตวเป็นเลข9393เลข156นี่คุณพ่อหยึงฝันรอบแรกเนาะค่ะเนาะที่ทองมีสามดาวได้มาติดตาม ฝันว่าไปงมบักหอย พ่อหยึงก็ตีเป็น156 156ไปกับครูบา อายุครูบาก็45ปีย่างเข้า46 ก็เอาไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่ 1 กันยายน พ.ศ. 2565 ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ สำหรับคลิปนี้ ทองมีสามดาวกะสิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้โชคๆ หมานๆ เฮงๆ รวยๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ